ถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ และถ่ายวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มีของฝากเล็กน้อยๆมาให้ด้วยครับงงเลย
โอ้ป้ายทะเบียนรถพอดี
ไม่รู้ ของร้านเนาะ
โอเคนะคะ
ได้ไหมถือก่อน
<laughs> เอายิ้มหล่อๆหน่อย
เขาจะถืออะไรเด็กเขาจะถือป้าย
<laughs>
ถือป้ายหรือถือลอตเตอรี่
<laughs>
ยิ้ม
ยิ้มหล่อๆหน่อยเร็วกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์ให้นาด้วย เร็วรอรอ <laughs> รอรอยิ้มหล่อๆหน่อย
น้องไม่ถ่ายก็ออกมาน้องไม่ถ่ายก็ออกมาหาเอ็มนี่เร็วเร็ว
เปิดป้ายทะเบียนนิดนึงนะคะ
อ๋อหนูอยากถือป้ายอ๋อหนูอยากถือป้าย เอ้ยอย่าเขิน
โอเคเรียบร้อยครับ
<laughs> น้องอยากได้ป้าย
ครับพี่
อย่า ห่วงแม่เหรอ
อ่ะไปแล้ว ขอบพระคุณพี่ออฟด้วยครับผมมาจากชลบุรีนะฮะ เทียน่าสวยๆเลย ว้าว <laughs> อ่ะเฮงๆร่ำรวยครับผม กลับชลบุรีนะครับ อ่ะโอเคฮะ เรียบร้อยไปนู่นแล้วนะฮะ กี้มัวแต่คุยกับน้องไทยข้างหน้าไม่ทัน เฮงๆร่ำรวยครับขอบพระคุณพี่อ๊อฟด้วยนะฮะขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะฮะ <laughs> ก็อัปเดตนะครับ แจ๊สยังอยู่ ยาริสยังอยู่นะครับ ยาริส2010 10 10เท่าไหร่นะ12อุ้ย มือถือร่วง โอ้ยพังหมดแล้วมั้งนี่ ไอ ยาริสยังอยู่นะครับแจ๊ส13ยังอยู่อเมร่ายังอยู่นะครับทัวร์ท็อป13นะครับ แล้วก็ซีวิกนะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่ามีพี่คนหนึ่งสนใจจะซื้อเงินสด นะฮะแคมรี่ยังอยู่ CRV ยังอยู่นะครับ แล้วก็ Hyundai H1 แล้วก็ Vigo ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ส่วน ที่หายไปก็คือ Pajero นะครับ Fortuner นะฮะไปหมดแล้วนะครับรถ7ที่นั่งก็จะมีแค่ Avanza คันเดียวนะครับ แล้วก็ ซูซูกิคันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าจองจะมาซื้อเงินสดนัดรับรถกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะใครสนใจคันไหน ก็ ลองแวะเข้ามาดูนะฮะร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับแล้วก็ Vios คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันราคาเบา 150,000 เอ้ย159,000 บาทเบอร์แล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยออกมาเช้า นะ159,000 บาทผ่อน 3,600 มีดาว 9,000 สนใจไงก็ลองแวะมาดูรถก่อนก็ได้ครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ มาร์ทยังอยู่ นะครับชีด้าก็น่าขับเพราะเป็นรุ่นท็อปนะฮะเบาะปรับพับไฟฟ้าเหมือนไฟจะออโต้ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่เบาะปรับพับไฟไอกระจกพับไฟฟ้าเบาะหนัง นะครับ ใครที่ชอบ Vios ก็มี2คันนะครับ Gen 1 Gen 2 Gen 2 เป็นปี 2013 249,000 บาท ตกครั้งว่าอยู่ประมาณ 4,900 นะไม่ได้ถ่ายหลายวันก็เบอร์พี่ นั้นเมื่อคืนผมว่าผมนอนเร็วแล้วนะ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตื่นอีกทีตี 3:30พี่รู้ไหมว่าผมฝันอะไร ผมเจอยายอีกแล้วยายมาเข้าฝันผม ผมก็ตกใจเหมือนเดิม <laughs> ผมเห็นยายก็ยืนอ่ะแล้วผมยืนในกันในบ้านน่ะที่อุตรดิตถ์อ่ะผมก็ยืนอยู่ ผมก็ยกมือไหว้ยาย สวัสดีครับยายแต่ผมร้องไห้นะเหมือนผมน้ำตาไหลในฝันอ่ะ ยายบอกไม่เป็นไรอย่าร้องอะไรเงี้ย ผมก็รักยายอะไรเงี้ย ในฝันแล้วก็ภาพก็ตัดเลย ผมก็ถามแฟนเมื่อวานวันพระเหรอ แฟนบอกใช่วันพระ แปลกดีผมก็เนี่ยงงเหมือนกัน จะฝันเห็นแม่มั่งตาไม่ค่อยมา <laughs> เดี๋ยวนี้ยายชอบมาหา <laughs> ยายเสียเมื่อกลางปีที่แล้ว นะครับ แปลกดียายมาเข้าฝัน2รอบติดแล้วเนี่ยรอบแรกมาผมตกใจเลย <laughs> รอบสองเริ่มชินละนะครับตกใจนิดหน่อยแต่เราร้องไห้เสียใจที่ว่ายายเสียไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ไปสบายแล้วแหละเนาะเหลือแต่เรา <laughs> นะฮะอ่ะ พูดไปน้ำตาก็จะไหลไออเมร่ายังอยู่เอ้ยไม่ใช่อเมร่านี่อเมร่ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอก่อน กำลังจะตั้งราคา ส่วนอเวนซ่ายังอยู่นะครับ สวยมาก299 2ไม่ใช่299หรือ298นะครับผ่อน6,000 6,009 บาทนะครับเกียรติรุ่นตัว G รถผมอัปเดตนิดนึง รถผมจะเข้าสู่เอ้ยเข้าอู ซ่อมอูนะครับ ประกันชั้นหนึ่งแต่ซ่อมอู นะไม่มีซ่อมห้างแล้วนะรถถ้ารถเกิน3 ปีแล้วแต่ผมว่าส่วนใหญ่ประกันไม่ให้ต่อป.1ด้วย ไม่ค่อยให้ต่อครับ งงเหมือนกัน แล้วก็คันนี้ก็เดี๋ยวรอ นะครับ ส่วนคันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นรถพี่แบงค์ <laughs> รถพี่แบงค์นะเป็นรถพี่แบงค์เจ้าของเต็นท์นะครับ อันนี้รถพี่แอนใช้เองเจ้าของเต็นท์นะครับ ส่วนรถผม ได้เปลี่ยนท้ายเห็นไหมเมื่อวานนั้นผมมาอัปเดตให้ มันไม่ได้ชนหนักครับ แต่มันต้องเปลี่ยน ผมก็เลยไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเอาตัวท็อปเอาตัวท็อปเลย <laughs> ขอตัวท็อปเลยไฟแนนซ์เอ้ยไม่ใช่ไฟแนนซ์ประกันอนุมัติด้วยนะ เออ ดีเว้ย นะครับ ผมก็ยังบอกเออ น้องน่าจะชนพี่ข้างหน้าด้วยนะ <laughs> จะได้เปลี่ยนได้หมดเลย <laughs> เนาะดีเนาะของเราอย่างเงี้ย แล้วเราไปเปลี่ยนตัวท็อปอะมันก็เป็นโครเมียมอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ชนหนักไง เปลี่ยนฝาท้ายของผมนะ เปลี่ยนฝาท้าย แต่ตรงเนี้ยมันมีรอยนิดหน่อยมันก็ต้องทำ นะครับ แต่เขาบอกว่าทำเฉพาะจุดไม่ได้ ผมก็งงทำไมมันทำไม่ได้วะเขาบอกต้องทำทั้งแผง ตามนั้นว่ากัน <laughs> ผมก็คิดในใจ น้องน่าชนพี่ข้างหน้าด้วยนะ <laughs> จะได้เปลี่ยนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เปลี่ยนข้างหน้าเป็นตัวท็อปให้หมดเลย <laughs> เอ้าขำๆกันนะครับ ก็เดี๋ยววันที่9ผมเอารถเข้าอู่ นะ รถผมเองนะ ต้องส่งให้ประกันละ ก่อนกลับบ้านอุตรดิตถ์ก็ กว่า8 วันนะกว่าจะเสร็จอะนะ8 วันก็9 10 11 12 13 4 15 16 17 ออก17 18ผมไปอุตรดิตถ์ นะครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอยาว แจ้งข้อมูลตรงนี้ไว้เลยนะครับ ส่วนใครจะมาดูรถก็มาได้ตามปกติเสาร์อาทิตย์หน้าน่าจะหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์หน้าน่าจะหยุดเพราะพี่แอนพี่แบงค์เขาก็จะไปต่างจังหวัด นะครับ ส่วนผมนู่นไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก่อนมาไงก็โทรเช็คกันก่อนแล้วกัน บางทีเดี๋ยวมาไม่ได้ดูรถไม่ได้ดูภายในไม่มีใครอยู่ร้านหยุดนะครับ บางคนมาไกลอย่างตะกี้ ที่พี่ออฟมาชลบุรีนู่น อีกคนก็มีคนจะเข้ามาดูอีกเยอะเลยนะครับ ก่อนมาไงก็โทรเช็ครถเช็คสถานะรถเช็คสถานะร้านก่อนแล้วกันเนาะ อย่างเนี่ยซูซูกิบางคนอยากมาดูซูซูกิอย่างเงี้ยอ้าวติดจองแล้วซื้อเงินสดนะรอส่งมอบแล้ว อย่างเงี้ย นะครับจะได้ไม่เสียเวลาของพี่เนาะบางคนมาไกลไง เราก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเนาะ เกรงใจนะครับ ส่วนใครที่อยากขายรบกวนส่งรูปทางเพจรถบ้านรถสวย 4G ได้เลย ส่งรูปรถหลาย ๆ มุมนะครับ ข้อมูลตัวรถนะฮะรถปีอะไรรถอะไรเครื่องอะไรเกรดรุ่นตัวไหน เกียร์อะไรเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ เคยมีอุบัติเหตุไหมรถเคยติดแก๊สไหมนะครับ อยากขายครับ ใส่ชื่อเล่นเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีทางพี่แอนเนี่ยเขาเช็คราคาให้แล้วก็จะติดต่อกลับไปนะครับพี่แอนเจ้าของร้านนะฮะ แล้วก็ ใครที่อยาก turn ก็ turn ได้นะครับ ถ้าสะดวกมาที่ร้านก็มาได้เลยนะครับ9โมงถึง5โมงเย็นมาหลังจากนั้นโทรเช็คก่อนอีกทีนัดกันอีกทีนะครับ ร้านอยู่ที่ไหนลำลูกกาคลอง1ครับ เลยถนนลำลูกกาซอย9มา ร้านอยู่ทางซ้ายมือนี่วีออสผมรุ่นนี้เลย แต่นี่ตัวท็อปนี่ เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนฝาท้าย นะ แต่ว่าแปลกดีนะ เพื่อนผมพี่ผม ก็ชน วันถัดมา <laughs> ทั้งคู่ อีก 2-3 คนอ่ะ แปลกดี นะทางที่ขับมาเป็นปีแต่ละคนเนี่ย ขับรถเก่งๆกันทั้งนั้นเลย นะโดนเหมือนกันหมด ช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ก็ใครที่ขับรถขับลาก็ระมัดระวังเนาะถ้าเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเรา อย่างผมมาจอดติดไฟแดงอ่ะโดนจูบท้ายเนี่ยแต่มันยังก็มองในมุมบวกว่ามันดีที่มันไม่ได้ชนหนัก มันไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสอะไรอย่างเงี้ย นะครับดี นะได้เปลี่ยนตัวท็อปด้วย นะ <laughs> อันนี้ดีผมชอบ <laughs> เนาะ อ่ะไม่มีอะไรนะครับ มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยว ผมจะ ถ้า คันนี้ตั้งราคาวันนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู แต่ถ้าหลังวันที่9ไปเนี่ย ผมไม่มีรถละ นะต้องรอ <laughs> ฉะนั้นนะไปกดติดตามทาง เพจนะครับ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่ารถบ้านรถสวย 4G ได้เลยนะครับรถบ้านรถสวย 4G ได้เลยนะครับ อัปเดตให้ตลอดนะครับ วนรอบเลย นะอยากได้คันไหนก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ หรือโทร รบกวนโทรนะ ถ้าแชทมาแล้วผมไม่ตอบหรือตอบช้าเนี่ยเกิน10นาทีรบกวนโทรเลย 085 249 1987 นะผมก็พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย 085 249 1987 หิวข้าวด้วย ยังไม่ได้กินข้าวนะ มาส่งรถก่อนนะพี่ออฟมาจากชลบุรีนะฮะได้เทียน่านะยินดีด้วยนะครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะมีรถเป็นสิบคันเด้อ <laughs> อ่ะตามนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับวีออสยังอยู่นะ รถเริ่มมาเริ่มเนี่ย ทยอยไปละ นะมีพี่คนนึงก็อยากเห็นว่าจะดาว 50,000แจ๊สนะครับ จัดไปเลยพี่นะจัดไฟแนนซ์ได้หมด นะแป๊บเดียวนะ เอกสารครบแป๊บเดียว วันนี้ไปแล้วครับผมไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ